สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกเหมือนเดิมพี่ 094 7570 556 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ครับ นี่สร้อยตะกรุดพี่ นี่ครับพี่สร้อยตะกรุด อย่างสวยเลยพี่ มี16ดอกนี่พ่อเดิม สร้อยตะกรุดพ่อเดิมครับพี่16ดอกครับเส้นนี้900 บาท900 บาทครับพี่ หล่อโบราณครับฐานสูงออกวัดหนองหลวง โคตรสวยเลยพี่ดูครับ นี่หล่อโบราณพี่ นี่ขอ700โคตรสวยเลยพี่700น่าใช้น่าใช้ พญาคชสิงห์ งาแกะนะพี่ อาจารย์เฮงไพวัน 1,500ครับพี่ 1,500 บาท ครุฑ งาแกะครับ900 บาท สิงตาแดงครับพี่หลวงพ่อหอมอย่างสวยเลย พี่เอ้ยพี่ทรงนี้สวยมาก ตัวนี้ 1,300สวยมากครับพี่ พี่ เขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวคนละตัวกับเขาก่อนนั้นขายไปแล้วนะ นี่ เขี้ยวเสือ หลวงพ่อปาน เต็มเขี้ยวเลยพี่ยังสวย พี่ดูตัวนี้สวยมาก นี่ตัวนี้สวย นี่ ตัวนี้ 2,700 บาทพี่สวยจริง นี่โคตรสวยสมบูรณ์เลยพี่ นี่สวยสมบูรณ์เลยสวยมาก นี่ตาเป็นลูกเต๋า ดูฟันนี่ โคตรสวยเลยพี่ 2,700 บาท พี่ มีดพ่อเดิมครับนี่ด้ามงานะ ปอกไม้พยุง นี่ ใบมีดประมาณ4 นิ้วพี่โหพี่ดูงาก่อนนี่พี่ดูด้ามงาก่อนงาโคตรเก่าเลย นี่พี่ดู ครับสวยจริงครับพี่ นี่ครับพี่ 3,000 บาทนี่ 3,000 บาทสุดยอดสุดยอด 3,000 บาทครับพี่ แล้วมีนี่พระขันด้ามงาครับ พระขันด้ามงาพี่ดูงานี่โคตรเก่าเลย นี่เก่าถึงยุคเลยนะ นี่ครับพี่ อันนี้ครับอันนี้ขอ 2,000 บาท นี่ขอ 2,000 เลยโคตรน่าใช้เลยพี่ แล้วก็ยังมีหลากหลายเหมือนเดิมนะพี่นะ พี่พระกิ่งวัดบวร พี่ดูครับ อย่างสวยเลยพิมพ์แต่งฐานสูง นี่ขอ 1,700 องค์นี้ 1,700 นี่เขี้ยวเสือพ่อปานพี่ ปลายเขี้ยวเสือพ่อปานเลี่ยมเงินครับ บ่งฟ้าด้วยสวยมาก นี่ 1,500พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานี่พี่นะ เบี้ยแก้นี่ดำเปิดเลยปู่บุญ รักดำๆเลยพี่ นี่ลูกนี้ 1,500หมากทุยวัดหนัง ปู่เอี่ยมวัดหนังรักดำๆเลย ลูกนี้ขอ700โอ้โหพี่700พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับพี่ตะกรุดพระเดิม ตะกรุดห้อยคอช้าง นี่เก่าเลย นี่ขอ700 700พี่แล้วก็ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ยังเก่าเลยสวย700โอ้ยพระเยอะพี่พระเยอะ ผงกระดูกผีวัดโพธิ์ทับเรียนครับเลี่ยมเงินครับ สวย โชคลาภชั้นหนึ่งเลย700ไปแก้ปูสุกนี่จานสวยๆเลยนี่ครับพี่900พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะจ๊ะ มีอันนี้ด้วยพี่ ปิดตาปูสุก ลงรักปิดทองเก่าๆสวยๆเลยนี่ครับพี่ ขอ600พี่มีแพะเพราะอ่ำ เขาควายโดนฟ้าผ่าตายนี่ อย่างสวยเลยพี่เพราะอ่ำ ขอ700น่าใช้น่าใช้ หนุมานพี่ลิงจับเข่าปู่ทิมวรหารไล่ เหนือนวะนะจ๊ะ ก้นอุดนี่ นวะพี่700พระเยอะนะครับพี่ นี่ หลวงปู่บุญเลี่ยมเงินครับสวยมากหลวงปู่บุญครับพี่ นี่ขอ700 มีเบี้ยแก้พี่ ปู่รอดยุคต้นๆเลย นี่เบี้ยแก้ปู่รอดวัดในลงโคตรเก่าเลยดำปิดเลยนี่1,500 1,500มีงากระเด็นนะ อันนี้งากระเด็นนะพี่ นี่งากระเด็นแกะรูปเหมือนพระพุทธ นี่ปลายงาจิ้มเลยจึก นี่ ช่างชาวบ้านพ่อเดิม ขอ700งาครับพี่งาแท้ๆเลยนะ ตุ๊กตาล้มลุกครับวัดสามเปิ้มพิมพ์แต่ง นี่ สวยครับอันนี้ขอ900หลวงพ่อเชยครับปิดตาพ่อเชย สวยเลย600ประหลัดขิกพ่อกลวยครับ นี่ประหลัดขิกพ่อกลวยครับ700พี่ปากน้ำรุ่นแรก เลี่ยมเงินเดิมๆเลย นี่ เดิมๆเลย นี่1,500โอ้โหพี่ EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีนะครับพี่